โปรโมชั่นพิเศษซัมเมอร์นี้เท่านั้น รอก Black Widow จากค่ายไพโอเนีย ลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 750 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษซัมเมอร์นี้เท่านั้น รอก Black Widow จากค่ายไพโอเนีย ลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 750 บาทเท่านั้น เรามาดู detail กันเลย ตัวนี้นะคะแขนจะเป็นโลหะทรง robot แบบนี้ knob จะเป็นน็อปยางนะคะ ตัวนี้ spool จะเป็น spool อลูมิเนียม เจาะแต่ง CNC แบบนี้ ตัวนี้นะคะมีการตีกลับให้5 + 1 BB body เป็น body กราไฟต์นะคะ คาร์บอนแท้ลดน้ำหนัก มีตั้งแต่เบอร์ 1000 2000 3000 และ 4000 หมุนลื่นๆแบบนี้เลย กิ่งเสียงตัวนี้จะเป็นแบบห้องเสียงนะคะ เสียงจะไม่กังวานมาก แต่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เบอร์ 1,000 2,000 นะคะกำลังเบรกจะอยู่ที่ 4 กิโล เบอร์ 3,000 และ 4,000 กำลังเบรกจะอยู่ที่ 5 กิโลค่ะ สนใจสั่งซื้อได้เลย ราคาเพียงแค่ 750 บาทเท่านั้น จากปกติ 1,250 บาท ช้าอดหมดนะจ๊ะ